เสือกรอบนะครับ คนแฮวบ่ดีก็เลยยำยากจังไดครับตัวนี้ พี่น้อง โอ้ มา ลอยต้มลงไปเลยครับ โอ้ย สดเลยครับ อืม อืม คะน้าครับ ใหญ่ครับ อื้อหือ พุ้นนะครับ ชิ้นใหญ่ๆ เลยคะน้า โอ้ สดคือเดียวครับ สูตรสดเลย โอ้ อืม ครับ โอ้ ของแซ่บเลย ตับ โอ้โห โอ้ ตับพี่น้องบาดนี้ โอ้ มา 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 ตอนใหญ่นะครับ สดตับ โอ้ย นะครับ สุดยอด อ่า วางเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ปึ๊บ ชิ้นใหญ่ๆ เลยครับ ปึ๊บ เอาเลยครับ โอ้โห คำนี้ โอ้ย คนๆ นะครับ โอ้ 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 เนาะ โอ้ มา คำนี้นะครับพี่น้อง โอ้ อืม โอ้ย เอาเสืออีกครับพี่น้อง มา เอามา คำใหญ่ๆแล้วครับเสือ เอาตับลงไปอีก นี่ครับได้ตับย่อนมาความมือนี่ โอ้ ฮะคำใหญ่เลยครับ สุดๆเลยครับคำนี้ อืม อืม อืม